สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำปูผัดผงกะหรี่นะคะ ไปลงมือทำกันค่ะ เราปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำปลาซอสหอยนางรมแล้วก็ผงปรุงรสนะคะกะกะเอา สามารถเพิ่มพริกซอยลงไปได้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ปูผัดผงกะหรี่ของเราค่ะ